ต้องอกผายด้วยหรือเปล่า
อ่า
ฮะ
อย่าเพิ่งหันที่เขากำลังติดอยู่
ขวาเขาก็ติดยศอยู่แม่เดี๋ยวก็ทิ่มให้หรอกอ่าเดี๋ยวเลือดสาด
<laughs> ห่วงตรงเลือดสาดนี่แหละ
ไอคนติด
คงไม่มีใคร
ไอคนติดก็ไม่น่าไว้ใจด้วยมือสั่นๆ
ฮะ อันนี้
ว่ายังไงแม่ ขวาหันอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องสั่งใหม่ต้องสั่งตอนที่น้องหันหน้าไปทางนี้แล้วก็ให้ขวาหัน
ใช่
อ่ะเอาใหม่สิ
เอาใหม่เอาใหม่
ทั้งหมดอ่ะคนเดียวก็ได้คนเดียวขวาหัน
ต้องการแค่นี้
เพื่อ เพื่ออะไร
นี่แหละ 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 อยากมองหน้าอ๋อ
ทางโน้นก็อยากมองทางโน้นก็อยากมอง
ครับ
ไรอันซ้ายหัน
อ่ะหมุนทั่วเลยเอา
โอ้ย
อ่ะจะได้ทั่วถึงกัน
ผมเป็นห่วงขากางเกงคุณนั่นแหละ
นั่นแหละกลัวจะวูบลงไป
แต่มองตรงนี้แล้วคุณพ่อครับพ่อยังทำหน้าที่ได้เยี่ยมมาก
ครับยังคงพัดได้อยู่ฮะ
ต้องตาก็แล้ว
ตรงจังหวะตรงจังหวะ เขาเป็นนักร้องเก่าตอนหนุ่มๆนะ
ตอนนี้ก็ยังร้องอยู่
ยังร้องอยู่
วันนั้นผมเห็นแล้วเสียงดีมาก
ใช่ไปติดสาวที่คาเฟ่ไง สมัยนั้นมีคาเฟ่ ฮะ ชื่ออะไร อังคณาไม่ตอนนั้นอังคณายังอยู่กรุงเทพอยู่ อย่าพูดชื่อแม่เดี๋ยวคนล้อ
เออ
ก็ติดติดติดผู้หญิงที่คาเฟ่
ติดผู้หญิง
ฮะ ชื่ออะไรบอกไม่ถูก มีมีหลายนาง
แสดงว่า อ๋อ
อ่า
ถ้างั้นจะไปพูดเลยเอาให้ที่ตอนนี้พ่อกับแม่รักกันดีอยู่แล้ว
รักกันดีอยู่แล้วรักกันบ้างตีกันบ้าง
ครับ นั่นแหละเหนียวแน่นดีนักละ
ได้ครับเดี๋ยวไปฮะ
ไปทางโน้นบ้างไปทางโน้น
ขอนินทาครอบครัวแป๊บนึงนะฮะ
ครับผม
เอาไปเอาตังค์ก่อนดีกว่าฮะ
อ่า
ฮะ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณมงกุฎด้วยนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคยังไม่ยังไม่ถ่ายเลยนะ
จ้า
ห้องน้ำสามบาทข้างหลังแม่
อ๋อ
เชิญถ่ายได้เลย
ไม่ใช่ถ่ายแบบนั้นก็ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ๋อ ถ่ายรูปถ่ายรูปโอเค
ไม่ใช่ไปนั่งถ่ายแบบนั้นคุณก็โอ้
ช่วงนี้ชอบเข้าใจอะไรผิดๆถูกๆ
งานคุณเยอะไงตอนเนี้ย สำหรับพี่น้องนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอเวลาตรงนี้แป๊บหนึ่งครับเป็นธรรมเนียมที่น้องๆจะน้องจะต้องทักทายกับคนที่รักน้องตรงนี้ครับผม
ครับผม ใช่ฮะ
อะไรฮะ
อ๋อ จ้า
เชิญครับเชิญครับ
อุ้ยคุณแม่แต่งตัวสวยมากนะเสื้อเขียว
อ่า
อยากจับมือหนูอ๋อจับไป ขอบคุณครับ รอตั้งนานแล้วจะเป็นลมคุณแม่นี่ผมสวยนะ เหมือนคุณ ลูกชายหล่อแม่ก็ต้องสวยนะโอ้
อ่า
ย
ปากหวานอย่างนี้อยู่ได้อีกนานเชียว
มือนิ่มจ้ะขอบคุณครับ ขอบคุณมาลัยด้วยฝั่งนี้ อะไรนะ แม่มันมากหน้าเนี่ย หน้าขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวขอร้องแป๊บนึงก่อนนะฮะ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวไงลืมและทวงด้วยนะฮะใครขอเพลงไว้นะ เอามาต่อกันครับกับมอเตอร์ไซค์ทำหล่นครับ
อ่ะ
ซ้อนด้วยอ่ะเก็บ ไม่ใช่ตังค์แม่ เต้นด้วยถ้ามอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ้าวแดนเซอร์มาต่อข้างหลังลงมาแล้วมาแล้วมา ต่อข้างหลังมา จากมอเตอร์ไซค์เป็นรถไฟเดี๋ยวนี้
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา ป่านชะนี้ก็ไม่มีใครมา ตามหาเธอเลยสักคน แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำรัวฝั่งไหนดี
ข้างไหนก็ได้
ห่วงผิวบางข้างมน
ไปเลย
เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมากล้นหน้ามนและพี่จะพ่นยาทา โอ้ยชมงามหากใครไม่ตาก็โง่เป็นบ้า แม้ว่าใครไม่ปรารถนาจะรีบคว้าน้องมาเชยชื่นแฟนของใครละมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ข้ามวันห้ามทวงเอาคืนหากวันนี้ถ้าไม่มีโจทยื่นข้ามคืนและผมจะตีทะเบียน
แดนเซอร์แดนเซอร์เรียงหน้ากระดานลุกมา ไปมอเตอร์ไซค์กับไรอันหน่อยนะ อ่ะเรียงหน้ากระดาน
โอ้ยบิดต่ำเกินไป
มอเตอร์ไซค์โหลด โอ้ยจะนอนอยู่แล้ว
แปด โอ้ยชมงามหากใครไม่ตาก็โง่เป็นบ้า แม้ว่าใครไม่ปรารถนาจะรีบคว้าน้องมาเชยชื่นแฟนของใครละมอเตอร์ไซค์กี่สัน ข้ามวันห้ามทวงเอาคืนหากวันนี้ถ้าไม่มีโจทยื่นข้ามคืนและผมจะตีทะเบียน ต่อกันกับคนของใจ